สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกกุหลาบหอมของเรา ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นู้นอยู่ข้างบนนะออกดอกเยอะเลย โอ้อยู่ข้างบนออกดอกเยอะเลย แต่มากับคนเตี้ยมันก็เลยไม่ได้เห็นความสวยความงาม ก็จะเห็นอยู่แค่มือเราเอื้อมถึงเนาะ เราก็จะพาดูไปทีละดอกละดอกว่าเขาสวยงามแค่ไหน อันนี้ก็กำลังจะออกนะจ๊ะ เจอฝนมาหนึ่งอาทิตย์สงสารมาก ดื่มน้ำเยอะเลยทีนี้ นี่ ความงามของเรากำลังมาแล้วจ้า ใกล้ๆมือเราเลย เอื้อมถึงนะคะ นี่ก็สีชมพูโอโรส ดอกบานสวยเลยค่ะ ดอกเขาก็จะออกมาประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็จะบานออกเป็นสีชมพู กลิ่นหอมนะคะ แต่หอมอ่อนๆ หอมไม่ฉุน อันนี้ก็สวยนะ จะพาดูรอบๆเขาว่าเขาจะออกมากลมแบบนี้ และดอกเขาก็จะบานออกไป กลีบหนากลีบเยอะ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นดอกตูมนะจ๊ะ เราก็จะถ่ายรูปไว้ด้วย รูปไว้ด้วยนะคะ เพื่อไปลงภาพนิ่งนะคะ พาชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้ฝนไม่ตกแต่ว่ามีลม ช่อดอกก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะ ของเราอะ่ะ ฝั่งทางนี้ก็ช่อดอกเยอะ เห็นไหมคะกำลังรอรับความสวยงาม อันนี้ก็กำลังจะบาน ดอกของเขาก็กำลังจะมานะจ๊ะกำลังจะบาน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะจ๊ะ ป้านางน้อยก็จะไปละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ